สายฟรีครับ เปิดทุกแพ็คครับวันนี้มาใหม่นะครับ ตัว Hall of Legends เข้าใหม่นี่ครับ ปุสกัสครับ คาร์ลอสอัลเบโตนะครับ มาเลยครับโอ้ยคาเซเมโลร้อยนะครับ เอเดสันร้อยนะครับ แล้วก็ซัมบอสต้านะครับ มาใหม่นะครับ มาเลยครับ ลิเบอรี่ด้วยครับ มาครับ สายฟรีเปิดทุกแพ็คครับ ไปไล่เปิดกันเลยครับ มาครับ มาดูนะครับ ไปครับ สายฟรีเปิดทุกแพ็ค อี พี สองนะครับ อี พี ที่แล้วเราตามล่าโรนโดครับ แต่ไม่ได้ครับ หรือจะมาได้ อี พี นี้นะครับ มารอลุ้นกันนะครับ ไปครับ สายฟรีเปิดทุกแพ็ค เฮ้ย บราซิลอย่าบอกนะโรนโดมา โอ้โห จี เค แอเดอร์สันแมนซิตี้มาเลย โอ้โห โกร้อยมาแต่เช้าเลยครับ เปิดหัวนะครับ สามพันเพชรนะครับ โอ้โห เอาเว้ย มาครับ สายฟรีเปิดทุกแพ็คครับ ต่อไปครับ สี่พันเพชรครับ อันนี้ขายได้นะครับ เก้าเอ็ดถึงหนึ่งร้อยครับ แสงเดียวพอครับ ไม่ต้องลุ้นนานนะครับ มาครับ โอ้โห ไม่ได้นะครับ เก้าเอ็ดมาครับ ไปครับ อีกสองแพ็คครับ เจ็ดพันห้าร้อยเนี่ยนะครับ ที่เขาแนะนำครับ ไปทีละแพ็คเลยนะครับ มาครับ สายฟรีเปิดทุกแพ็คนะครับ มาครับ ดอกแรกพอครับ แสงเดียวพอครับ ไปเอ้ยวอครับ เอาแล้วครับ บราซิล สเปน อาร์บี เฮ้ย ซิซ่า อาคิเกรต้า เก้าเก้า โอ้โห ไม่ใช่ ดีมาโก้ เก้าหก ครับ ตัวยี่สิบสองล้านนะครับ ก็ยังดีครับ ไปคิงครับ เจ็ดพันห้าร้อยล้าน ไอ้เจ็ดพันห้าร้อยเพชรครับ แสงเดียวไม่เอาครับ ขอสองแสงแล้วกันครับ รอบนี้ครับ มาครับ มาครับ วองไหมครับ วองไหมครับ วองครับ บราซิล อาร์เจน เฮ้ย ซีบี เลนเจอร์ ใคร โอ้โห ซิงเกล่า เก้าสามนะครับ โอ้โห ได้เก้าหกมาตัวครับ มาครับ อีกห้าพันเพชร สายฟรีเปิดทุกแพ็ค อ้าว หมดแล้วเหรอนี่ กำลังมันเลย อันนี้ล่ะ ไม่มี อันนี้ล่ะ ไม่มีครับ ห้าพันเพชรไม่ได้ครับ เอานี้ก่อนครับ แพ็คฟรีครับ สรุปหมดแล้วนะครับ ได้โกมานะครับ โอ้โห โกร้อยนะครับ มาดูหน่อยครับ นี่ครับ เอเดซอนนะครับ ค่าพลังจะเป็นไงครับ นี่ เอเดซอนร้อยนะครับ โอ้โห ร้อยหก ร้อยหก ร้อยสอง ร้อยหก เตะร้อยสิบเอ็ดเลยนะครับ โอ้โห นี่แหละครับ เอเดซอนนะครับที่ได้มาครับ โอเคครับ ถ้าชอบใจฝากกดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ